อีบุ๊กเครื่องมือการเลือกคู่ครองแนวใหม่ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเลือกคู่ครองในยุค 5G เพราะคนเรา ทุกๆปัญหาของคนเราเกิดจากการเลือกคู่ครอง ไม่สัมพันธ์กัน ซึ่งนำไปสู่ปัญหามากมาย ดังนั้นสถาบัน Pojacademy เราจึงจัดทำเครื่องมือคู่มือเลือกคู่หลักการเลือกคู่และการใช้เครื่องมือ ซึ่งโดยหลักการเลือกคู่เรามี7เรามีหลักง่ายๆหลักการเลือกคู่ครองเรามี7กฎเหล็ก 1 7กฎเหล็กในการเลือกคู่ เริ่มตั้งแต่1เลือกคู่แบบไหนรักแรกพบและว่าเลิกแต่งงานและวันเข้าอยู่ร่วมกัน ต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นกฎเหล็กสำคัญ ดังนั้น เครื่องมือเราจึง แนะนำการใช้เครื่องมือเพื่อค้นหา โมเดล ของคู่ซึ่งกันและกัน โดยมีเครื่องมือหรือนวัตกรรม ในการค้นหาเรียกว่า test เพื่อค้นหาโมเดลและกฎโมเดลและกฎมิติเวลาถือว่าสำคัญมากในการค้นหาโมเดล และมิติเวลา 2. เมื่อค้นหาเสร็จแล้วก็จะมี evaluate ก็คือการวิเคราะห์ว่าคู่นี้สัมพันธ์ดีหรือไม่สัมพันธ์ และที่ 3 ก็คือขั้นตอนการ แนะนำการไปใช้เรียกว่า workshop training นี้คือหลักการของการเลือกคู่ของคนยุค 5G ดังนั้น
เราจะมีวิธีการ 1 ขั้น
เรามีวิธีการตอนที่ 1 เลือกโมเดลเหมือนกัน อย่างเช่น 1 โมเดล 1 คู่กับโมเดล2 กับโมเดล 2 2 เลือกโมเดลที่สัมพันธ์กัน เลือกโมเดลที่สัมพันธ์ได้แก่ โมเดล ที่เกี่ยวพันอย่างเช่นโมเดล 4 คู่กับโมเดล 5 โมเดล 4 คู่กับโมเดล 6 เป็นต้นนี่หลักการเลือกของคู่ ของ 2 3 ก็คือเลือกมิติเวลาที่สัมพันธ์กันนี่คือหลักของการเลือกคร่าวๆนะครับ ดังนั้นจึงให้ น้องๆค้นเข้าไปว่า 1 ไปค้นหาโมเดลที่เว็บไซต์ pojacademy.com 2 กรอกข้อมูล 3 สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ควรจะปรึกษา ทางสถาบัน Pojacademy ซึ่งเรามีคอร์ส private workshop ให้ละเอียดในการ matching คู่ดีหรือไม่ดีได้หรือไม่ได้ นี่คือแนวทางของการเลือกคู่ครองยุค 5G สวัสดีครับ